สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เสวนาแก้รัฐธรรมนูญ โคทมหวัง 14 ตุลาคมนี้ ขับไล่ทหารพ้นการเมืองไทยอย่างถาวร ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา ภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย ร่วมกับสถาบันสร้างไทย จัดสัมมนาเรื่อง การแก้ไขรัฐธรรมนูญคือทางออกประเทศไทย นายโคทม อารียา ประธานภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย กล่าวว่าวันที่ 14 ตุลาคม จะครบ 47 ปี 14 ตุลา 16 ในการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย ครั้งนั้นไม่อาจหวังว่ามันจะจบในรุ่นของตน ดังนั้น 14 ตุลา 63 จะเป็นความหวังของตนอีกครั้ง ในการเบิกฟ้าขับไล่ทหารออกไป ตนไม่ได้โจมตีทหาร แต่หากทหารทำไม่ชอบ แล้วจะให้เราชอบท่านได้อย่างไร จึงจำเป็นต้องแก้รัฐธรรมนูญ เพราะเป็นกติกาที่ไม่แฟร์ เพราะผู้มีอภิสิทธิ์อ้างสิทธิ์จะอยู่ต่อ เพื่อจะได้ทำงานต่อไปอ้างว่าระบบที่เขาอยู่ในอำนาจไม่มีใครเดือดร้อน และมีคนสนับสนุน อยากจะตอบว่าถ้าท่านทำงานเต็มที่แล้ว อย่าประกาศตัวเองว่าประชาชนพอใจ แต่ควรให้ประชาชนตัดสิน ด้วยการทำกติกาให้แฟร์ แล้วประชาชนจะตัดสินใจเลือกเอง แต่ตอนนี้กติกายังไม่แฟร์ ดังนั้น 14 ตุลาคม 63 ตอบอีกครั้งว่าเราเดือดร้อน เยาวชนเดือดร้อน ประชาชนเดือดร้อน คนชราก็เดือดร้อน จึงควรจะจบซึ่งคำว่าจบคือขอเชิญทหารออกจากการเล่นการเมือง อย่าตีความเป็นอย่างอื่น ดังนั้นต้องรื้อสิ่งผุพัง สร้างสิ่งที่เป็นความหวังแห่งอนาคต คือไว้ใจประชาชน ให้ตัดสินใจเลือกเดินไปข้างหน้า โดยก้าวแรกคือลงมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก้าวที่2เลือกสสร.เพื่อไปร่างรัฐธรรมนูญ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ